โอเคมา3 2 1 สวัสดีครัับผมบุญนมนัสครับ
สวัสดีคร บ ผมเปลรุตครับผม
ครับผมก็เราอยู่กันที่งาน Praew Charity นั่นเองนะครับผม
ครับ Growing Up Together 2025 ครับผม
ใช่ครับผมก็เป็นครั้งที่ 46 แล้วครบรอบ 46 ปี
ใช่ครับผม
ครับผม
แต่ว่าเราสองคนไม่ได้มาครั้งแรก
ใช่ครับผมมีปีที่แล้วไหมที่เราไม่ได้มา
มาจะ รอบที่ ปีที่แล้วแล้วก็ก่อนหน้านี้มีปีที่แล้วไม่ได้มาใช่
ใช่เราน่าจะมาประมาณปีที่ 4 แล้วครับผมเข้าปีที่ 4 แล้ว
3 ถึง 4 ถ้าจะ
เรียกว่าเป็นขาประจำของ
ใช่
Praew Charity เลย
ใช่ครับผมก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานเพราะหนึ่งคือเรามีโอกาสที่จะได้ทำบุญกับแฟนคลับยากเนาะก็งานนี้มันเป็นอีกงานหนึ่งที่ช่วยให้เราได้แบบร่วมทำบุญกับแฟนคลับได้ครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับผม
งั้นเชิญชวนแฟนๆหน่อยละกันมีกิจกรรมในวันพรุ่งนี้เลย
ใช่ครับผมก็ที่จริง
ครับ
Praew Charity มีมาทั้งหมด 3 วันแล้วเนาะ
ครับผม
ใช่ครับผมก็นอกจากวันนี้ก็ยังมีพรุ่งนี้อีก 1 วันนะครับผมที่ตรงลานน้ำพุสยามพารากอนนั่นเอง
ครับ ใช่ครับผม
ใช่ครับผม
ว่า มาแล้ว
มาไปอ้ออุ่นใจ
<laughs> อุ่นใจ
ครับ
ครับ
ครับครับ
ครับผมครับ
เชิญชวนแฟนๆถึงเชิญแฟนๆถึงพรุ่งนี้เนาะ
ครับ อ่า
ครับผม
ได้ครับ
โอเค
ครับ ก็อยากชวนแฟนๆทุกคนนะครับมางาน Praew Charity เนาะเพราะว่า 1 ปีมี1ครั้งครับผมและครั้งนี้ก็เป็นการทำบุญร่วมกันด้วยครับอยากชวนแฟนๆมางานกันเยอะๆครับผมแล้วก็มีศิลปินอีกหลายคนเลยนอกจากโหเยอะมาก
ใช่ อุ้ยหลายคนมากใช่ใช่ใช่โอ้ยน่าจะล้านกว่าชีวิตอ่ะ
โอ้
2-3 ล้าน
เยอะไปขอโทษที
ครับผม
<laughs> ครับก็นั่นแหละจะได้แบบแฟนคลับของทุกคนเนาะทุกศิลปินจะได้มาร่วมทำบุญด้วยกัน
ครับ
ใช่ครับผมมาฟังเพลงเพราะๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ครับ
อืม
เราคืนนี้ Revamp
ใช่ครับ
EP 3
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
เออยังไงบ้างคะเออแต่เช็คเช็คเช็คเออ
แล้วยังไง นี่คืออะไรนี่คือยังไงเช็คเช็ค
ใช่ครับ
หรือว่า
เอ้ย
ขออนุญาตนะ
คืนนี้
เขียนถูกหรือเปล่า
เออ
เออ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็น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 
เอ้า ขออนุญาต tie-in นะฮะ
ถือไว้
ครับผมก็คืนนี้นะครับผมมี Revamp The Series นะครับผม on เป็น EP ที่ 3 แล้วใช่ครับผมก็เวลา
ใช่ครับผม
2 ทุ่มครึ่งนะครับผมทางช่อง GMM 25 นะครับผมแล้วก็ดูออนไลน์ได้ที่
ครับ
iQIYI หรือ iq.com เวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับผมที่เดียวเท่านั้นนะใช่ครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
ครับผม
เอออันนี้เตรียมมา
เตรียมมา
เพื่องาน
ผมเตรียมมาครับผมใช่เพื่อการครั้งนี้โดยเฉพาะเลย
ห้ามพลาดเลยเด็ดขาด
วอนพี่ๆสื่อทุกสื่อนะฮะอย่าลืมนะฮะเก็บภาพด้วยเก็บภาพนะฮะข้างหลังเห็นไหมฮะ
เออ
โอเคเห็นชัดนะครับ
เห็นแล้วดูด้วย
ดูด้วยครับผมใครไม่ดูจะตีมือนะ
ดู
เออ
ครับ
คืนนี้จะมีอะไรคะที่ต้องติดตาม
จริงๆเราได้แอบดู uncut และไม่ใช่ uncut ดิเขาเรียกว่า
ตัวจริงนั่น แหละเพราะเราไป react EP 3มา
cut scene สั้นๆใช่ครับผมก็เนื้อเรื่องจะเข้มข้นขึ้นเอาจริงเหมือนว่าสนุกมันสนุกขึ้นกว่าเดิมมากเลยครับใน EP 3 นี้ใช่
ความเข้มข้นของ EP นี้มันอะไรยังไงบ้างมันจะเป็นในทิศทางไหน
มันจะเริ่มตามหาตัวรามินและฝั่ง hunter ใช่ครับผมเขาจะเริ่มมีซีนไล่ล่าเยอะขึ้น
อ่า
แต่ก็เราก็ยังไม่ทิ้งความหวานเหมือนเดิมใช่มีให้กรุบกริบในทุก
อ่า
EP นั่นเองฮะ
อืม
เริ่มเมื่อยละ สลับมือบ้าง
อาจำได้นะเดี๋ยวขึ้นให้ทุกคนขึ้น
ไม่ได้ครับผมต้องถือไว้ตลอดเวลา
ต้องถือตลอด
มาเดี๋ยวผมถือให้ได้
ผัดกันถือผัดกันถือ
ถือได้ถือได้
อ่ะ
นะพอแล้วพอแล้ว
เรียกว่าทุก EP ก็คือแบบว่าเทรนไม่เบาเลยเรื่องนี้
โห
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็แฟนคลับก็จาก
ดีใจ
introvert เป็น extrovert ครับตอนนี้
คือด้อมผมคือ introvert คือลองสังเกตดูดีๆหลังจากหมด การปั่นเทรนในวันคืนวันเสาร์แล้วและวันอาทิตย์เขาจะหายไปเลยฮะรวมถึงเจ้าของด้อมเลยนะผมก็หายเหมือนกันคือใต้ตาได้มาพร้อมกับแฟนคลับเหมือนกันฮะคือเป็นแพนด้ากันหมด
อันนี้ เราก็ทั้งเข้าไปแบบว่าช่วยด้วยแล้วก็คือเข้าไปแบบว่าดูว่าแฟนๆพูดถึงอะไรยังไงบ้าง
ใช่คือเหมือนคือเอาจริงอะต่อให้บุ๋น-เปรมอยู่มานานขนาดเนี้ยแต่เราไม่ค่อยรู้วิธีการปั่นเทรนเนาะเราก็เลยต้องเรียนรู้ไปพร้อมกับแฟนคลับว่าเอ้ยมันต้องทำยังไงเทรนมันถึงจะขึ้น อย่างเมื่อก่อนเราอาจจะแค่ retweet เดี๋ยวนี้เราต้อง mention ต้องแบบก่อน 15 นาทีเอ้ยแบบเวลา 15 นาทีตอนปั่นเทรนเนี้ยห้ามโพสต์รูปห้ามโพสต์วิดีโออะไรก่อนเนี้ย
อ๋อจริงเหรออันนี้คือเรียนรู้มาเลย
ผมเรียนรู้มาแล้วฮะเข้าคอร์สมาเรียบร้อยฟังไว้ฮะเด็กๆถ้าอยากปั่นเทรนให้ขึ้นอย่าโพสต์รูปก่อนตอน 15 นาทีนะฮะให้โพสต์หลัง 15 นาทีใช่ครับผมแล้วก็อย่าใส่อีโมจินะฮะให้ตัวอักษรครบ15 ตัวอักษรนะครับผม นี่
แสดงว่าคืนนี้เนี่ยต้องใช้วิธีการนี้เลยรับรอง
ครับ
ใช่ครับผมเอาจริงก็ <laughs> ดีใจคือ <coughs> ตัวเลขแต่ละ EP มันคือตัวเลขที่สูงที่สุดในชีวิตของพวกเราสองคนแล้วตั้งแต่เราทำงานในวงการนี้มาเนาะเพราะอย่างที่รู้กันว่าก่อนหน้านี้เทรนด์ของเรามันก็ไม่ได้ขึ้นมาขนาดนี้เหมือนกันต้องขอบคุณแฟนคลับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเปรมจะแปลเป็นภาษาอังกฤษให้เราฟัง
ครับผม thank you so much
เขาเรียกว่ารวบยอดรวบยอด
ครับ
<laughs> พูดไปเป็น10 นาที
จริงๆผมออกตรงนี้นะพี่บุญพูดด้วยดีคนเดียวดีกว่า
ไม่ได้ครับ
นี่คืออะไรนี่คืองอนให้เขาง้อ
เฮ้ยงอนอะไรพี่ผมอ่ะดีละให้พี่บุญพูดนี่แหละ
ต่อให้เขางอนผมก็ต้องง้อตัวเองฮะ
อ่ะยังไงคะ feedback 2 EP ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างลูก
โอเคนะ
ดีใจมีโอเคโอเคโอเคใช่ผมก็พยายามไปดูแบบที่เขาแบบ feedback มาว่าเอ้ยโอเคสนุกนะอะไรอย่างเงี้ยคือ
ฟัง feedback จากแฟนๆ เขาชอบตรงไหนเขาอะไรยังไง
ใช่ คือบางทีอ่ะมันในตัว trailer อ่ะมันจะมีความจริงจังนิดนึงแต่พอมาในซีรีส์จริงๆอ่ะมันมีความตลกอะไรครับอย่างเงี้ยเขาก็แบบเซอร์ไพรส์
เฮ้ยจริงๆ trailer ไม่จริงจังนะตะคริวกินแล้วนะ
อ๋อตอนแรกเขาก็มีแบบแยบๆมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็อยากแฝงความ
นะ
comedy ไว้เยอะนิดนึงเพราะเรากลัวมันเครียดเกินเพราะทุกวันนี้ชีวิตเราก็เครียดมากพออยู่แล้วครับผม
ครับ
แต่จริงๆแฟนๆหลายๆคนก็พูดว่าเหมือนสมการรอคอยเนอะจากที่แบบรอคอยมาพอออกมาแล้วแบบ
ครับ ก็
เรารู้สึกยังไงบ้างในจุด
จริงๆทีมงานหรือว่าแบบส่วนเกี่ยวข้องของโปรเจกต์นี้คือตั้งใจมากๆฮะบทนี้โดนสั่งแก้มา 3-4 รอบได้ฮะเพื่อจะได้มาบทในปัจจุบันนี้แล้วแบบรวมถึงวิธีการถ่ายทำเพราะว่าแวมไพร์มันถ่ายยากนะฮะ
ใช่ครับ ยากยากยาก
มันแบบมันเป็นแฟนตาซีมากเลยการถ่ายทำก็จะค่อนข้างที่จะยากการวางแผนเรื่องการถ่ายทำก็ยาก
ใช่ แล้วก็คำพูดก็ยากข้าเจ้าฉันอย่างเงี้ย
อ่าพระเจ้า
ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่
เจ้าเลย
เห็นหมอเต้าใดก็มาเป็นสาวแล้ว
เจ้า พระเจ้า
แต่ว่าถ่ายทำได้ไงกับปิดกล้องแล้ว
ปิดกล้องแล้วครับมะรืนครับผมมะรืนก่อน
ปิดกล้องแล้วครับผม ใช่ฮะดีใจมากครับผมเอาจริง <laughs> เฮ้ยคือผมอะถ่ายซีรีส์พร้อมกัน3เรื่อง
ครับ
แล้วผมอะชอบติด character จากตัวเนี้ยไปตัวอื่นหรือเอาตัวอื่นมา ติดตัวเนี้ยมันโฟกัสยากนิดนึงใช่
อุ๊ยแต่เรื่องนี้มันน่าจะแตกต่างกับเรื่องอื่นๆแบบชัดเจนเนาะ
ที่จริงก็มีนิดนึงเหมือนกันใช่เพราะอีกสองเรื่องหมุนมันจะเป็นสืบสวนสอบสวนแล้วก็ฆาตกรรมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พี่เปรมครับ
ของผม
พี่แบมดู feedback แล้วเป็นยังไงบ้างอะอ่านไปแล้วแบบแฟนๆพูดถึงเรายังไงบ้าง
จริงเราก็ดีใจนะฮะเพราะว่านอกจากที่แฟนๆที่เขาเสพเรื่อง story ของซีรีส์เนี่ยเขาก็ไปดูเรื่องของแบบ hint ต่างๆในตัว EP 1 EP 2 ที่ผ่านมาด้วยเพราะว่าจริงๆอ่ะอย่างที่บอกฮะซีรีส์เรื่องนี้ hint มันเยอะมาก
อืม
เดี๋ยวดู EP 3 วันนี้จบใช่ไหมฮะเดี๋ยวสักแป๊บนึงดู EP ต่อไปจะได้ย้อนกลับมาดูใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ใช่ จะได้เข้าใจเนื้อเรื่องคือบางทีอ่ะแฟนคลับงงถ่ายจ้ำหรือเปล่าถ่ายแบบไม่ใช่นะฮะมันเป็นหินของมัน
ใช่ครับ เป็นวิธีการเล่าเรื่องของคุณอโรนิวครับผมใช่ครับ
ใช่ครับผมถ้าไม่ดีให้ไปลงที่อารมณ์นิวได้เลยอย่าลงที่ผมล้อเล่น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 
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวนะ
ก็คือเขาคิดไปแล้วแหละว่าคือพอดูสามปุ๊บก็กลับไปดูสอง
เขาคิดไว้แล้ว ใช่
กลับไปดูหนึ่งอีก
ใช่
ซึ่งจะเป็นอย่างนี้ตลอดห้ามพลาด
ถูกต้องเป็น marketing ของทางเรานะ
ให้เป็นการปั่น
เพิ่มยอดวิว
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
อ่ะถ้าอย่างนั้นน้องฝากแฟนๆแล้วกันติดตามของคืนนี้
ได้ครับผมฝากด้วยนะครับ
ครับผม ฝากด้วยนะครับทุกคน Revamp The Undead Story เวลา 20:30 นนะครับผมทาง GMM 25 นะฮะ EP 3 แล้วบอกเลยว่า
ครับผม ครับผม ใช
EP นี้เราได้ดูมาก่อนแล้ว
่
อยากจะ
สนุก
ฮอปฮอปฮอป
มันฮอปมากเลย
อุ้ยโอเค
ฝากด้วยนะครับผม
ครับผมขอบคุณนะครับ
ครับ
เตรียมไปหาคลินิกก่อน
อ๋อฮอปไอจากบันเหยิน
โอเค
Welcome to Star Society.